สวัสดีค่ะ แนวทางของหวยลาวนะคะ2ตัวบน หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะงวดวันที่18มีนาคมค่ะ มาอันนี้เป็นหวยคำนวณนะคะเหมือนเดิม ตัวเลขที่ลงให้รู้สึกจะลงให้เมื่องวดที่แล้วเนาะไม่ตรงนะคะมันเบิดออกเบิ้ลเป็น77รอบนี้คำนวณมาใหม่นะคะ มาดูสูตรกันก่อน สูตรตามนี้นะคะเลข1และเลข2นะสูตรที่1สูตรที่2ก็ปักหลักหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะระหว่างทางอาจจะออกไม่ตรงนะแต่ว่างวดสุดท้ายเราทำการปักหลักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สูตรมาดูนะคะด้านนี้รอบนี้อยู่ด้านซ้ายมือ หลักหมื่นคูณด้วย5นะคะ4 5ได้เท่ากับ20คลิปนี้จะไปไวนะคะเพราะมันมีแค่2สูตร หลัก10นะคะเลข8หลักหน่วยคูณด้วย3 5 3ได้15บวกได้8คงที่8บวก5ได้13 3บวก8ได้11สูตรที่2นะคะหลักร้อยคูณด้วย2 1คูณ2ได้เท่ากับ2หลัก10คูณด้วย4 8 4เท่ากับ32หลักหน่วยนะคะเป็น5บวกด้วย6 2บวก2ได้4 4บวก5ได้9นะคะ9บวกกับ6ได้15ได้เป็นเลข15ผลนะคะผลของวันที่8ออกมาเป็นเลข51ไม่เป็นไรเนาะมันเป็นตัวกลับนะคะก็ตามนี้ได้เฉพาะเลขชุดกลับ2ตัวบน ของวันที่8มีนานะคะเอา9นะ9ขออภัยนะคะเป็นเลข9หลักหมื่นคูณด้วย5 3 5ได้15หลัก10นะคะเป็น5หลักหน่วยเป็นเลข1คูณด้วย3บวกกับ8 5บวก5ได้10 10บวก3ได้13นะคะ3บวกกับ8ได้11สูตรที่2หลักร้อยนะคะคือเลข2คูณ2ได้4หลัก10คือเลข5คูณ4เป็น20แล้วก็หลักหน่วยนะคะเป็นเลข1บวกกับ6 4บวก1ได้5นะคะ5บวก6ได้11ได้เป็นเลข11นะคะเพราะว่ารอบนี้มันออกเป็น11มันจะสลับบนสลับล่างก็ได้เลขเดียวเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ล นะคะ มาดูงวดของวันที่11วันที่11นะคะหลักหมื่นเป็นเลข1คูณด้วย5หลัก10เป็นเลข1หลักหน่วยเป็นเลข1นะคะคูณด้วย3บวกกับ8 5บวก1ได้6นะคะ6บวก3ได้9 9บวก8ได้17 สูตรที่2นะคะหลักร้อยคูณด้วย2 8 2ได้16หลัก10เป็นเลข1คูณด้วย4หลักหน่วยนะคะแล้วก็บวกด้วย6 6บวก4ได้10 10บวก1ได้11นะคะ11บวก6ได้17ก็ได้เป็นเลข77นะคะวันที่15มีนาคมก็ออก77เนาะก็ถึงบอกว่า2งวดเนี่ยออกเป็น11แล้วก็77เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกลับสูตรด้านไหนนะคะมันก็จะได้เป็นเลขตัวตรงเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลต่อไปของวันที่15หลักหมื่นในรอบนี้เป็นเลข8คูณ5ได้40หลัก10นะคะเป็นเลข7หลักหน่วยเป็นเลข7นะคะตามสูตรคูณด้วย3เท่ากับ21บวกด้วย8 7บวก1ได้8 8บวก8ได้16ตัวต่อไปเป็นหลักร้อยนะคะคือ3คูณ2ได้6หลัก10เป็น7 7คูณ4ได้เท่ากับ28หลักหน่วยเป็น7นะคะบวกกับ6 6บวก8ได้14 4บวกกับ7ได้11 11บวกกับ6ได้17ได้เป็นชุด67ออกมานะคะตัวเลขที่ได้จากนี้67ก็จะกลับด้านก็เป็น76แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบเลข7นะเพราะเลข7คำนวณออกมาแล้วอยู่ที่หลักหน่วยแล้วก็งวดที่แล้วก็เป็นเลข7เหมือนกันนะคะก็ลองบวกลบแต้มดูนะอาจจะบวก1ลบ1แบบนี้ก็ได้นะคะมันก็จะกลายเป็น66มันเป็นไปได้ยากเนาะถ้า2งวดจะออกเลขเบิ้ลที่ตำแหน่งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยเบิ้ลกันติดต่อกัน3งวดยากมากนะคะเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาก่อนถ้า67บวกลบแต้มก็จะเป็น68นะก็จะได้68อันนี้ตัวกันละกันนะคะได้มาแล้วสำหรับเลขชุดนี้นะก็ติดไว้นิดๆหน่อยๆก็พอนะคะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ